สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา จัดพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพร เนื่องในวันอาภากร น้อมรำลึกพระบิดากองทัพเรือไทย วันที่ 19 ธันวาคม 2568 ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวง ถวายเครื่องสักการะ เนื่องในวันอาภากรรำลึกซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บุคคลสำคัญผู้เป็นที่เคารพสักการะของทหารเรือไทย ในฐานะผู้วางรากฐานและพัฒนากิจการกองทัพเรือไทย จนได้รับการขนานพระนามว่าพระบิดาของกองทัพเรือไทย โดยภายในพิธี พันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย พันตำรวจโทอรุษ สภานนท์ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นายสุขราชการรา รองประธานกตตร.สภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโทอมรเทพใหม่มา สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา รวมถึงคณะกรรมการกตตร.ข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และสื่อมวลชนจากหลายแขนง เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยภายในงานมีการรำถวายเป็นสิริมงคล และจุดประทัดสดุดีจำนวน 5,000 นัด เพื่อแสดงความเคารพ และน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน สำหรับพระประวัติพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2423 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2446 ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาโหมด ในปี 2436 ได้เสด็จไปศึกษาวิชาการทหารเรือ ณ ประเทศอังกฤษ ทรงมีผลการศึกษาดีเยี่ยม เปี่ยมด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่รักใคร่ของครูอาจารย์ และเป็นที่ยอมรับของชาวอังกฤษ ภายหลังสำเร็จการศึกษา ทรงเสด็จกลับเข้ารับราชการในกระทรวงทหารเรือ ได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือโท และทรงดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่ง โดยในปี 2448 ทรงดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ และได้ทรงปรับปรุงพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนายเรือ ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้กิจการทหารเรือไทยมีความเข้มแข็งสืบมาจนถึงปัจจุบัน นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน